โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกคนนี่มันตัวอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาใจเย็นใจเย็นกันก่อนใจเย็นกันก่อนฮัลโหลยังไม่ได้เปิดคลิปเลยยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลยจะรีบมาอะไรกันนักหนาโอ้ทำไมมันมากันเยอะขนาดนี้ อะไรวะเนี่ยโคตรโหดเลย ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ SebaraZ ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในวันนี้เรามาอยู่กันในโลกที่แบบว่าเป็น The End แบบโอ้โหโอ้โหอะไรมาอะไรเมื่อกี้วาร์ปได้ด้วยนะคะ อันนี้ตัวอะไรอะ่ะเหมือนมังกรเลยนะมาอยู่กันใน The End โลกที่แบบว่าโอ้โหโหดร้ายมากมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้มันมีบอสอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ็นโทเหรออะไรอะไรเนี่ยโอ้ยมากันทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะคะ นี่เพิ่งเริ่มเปิดคลิปนะคะ บอกเลยว่า monster อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็โหดด้วยนะคะ โอ้โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยโหมีตัวอะไรบ้างเนี่ย phantom เหรออันนี้นะคะ มันมาอยู่ใน The End ได้ไง อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะซอมบี้นะคะ ซอมบี้อะไรอะซอมบี้เหมือนเป็นซอมบี้ The End นะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย Enderman ที่แบบแปลกประหลาดนะคะ โอ้ยมากันทำไมเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยทุกคน oh my god oh my god เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อนค่ะ จังหวะนี้ เออ โอเค อีกตัว อีกตัวมา มา ยังไม่ทันได้มองหน้าเลยมันมาหาเรื่องหมิวแล้ว มาดิ มาดิ เอาไงอะมาดิ มาดิ เออ เออ มา มา เออ โอ้โห บอกเลย monster เยอะมากนะคะ monster เยอะมากจังหวะนี้ แล้วก็มีซอมบี้ข้างหน้าตรงนี้ ยังไม่ทันที่ทำอะไรเลยก็คือมันมากันแล้วอะทุกคนอู้วันนี้ตัวอะไรแล้วเนี่ยผู้ชมทำไมมันตัวใหญ่จังคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมิวขออนุญาตถอยก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วนะคะ ตอนนี้ เฮ้ย ไอตัวสีฟ้ามันตัวอะไรอะน่าจะเป็นตัวเอนทอลป่ะ ถ้าเกิดเราลองไปตีมันอะโอ้ใช่ค่ะผู้ชมไอตัวสีฟ้านี้เป็นตัวเอนทอลนะคะโอ้ยจะมาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมากันเยอะเกินทุกคนหมิวไม่ไหวหมิวไม่ไหว <laughs> โอ้ยทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ทุกคนถอยถอยก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ถอยก่อนค่ะ <laughs> โอ้ยตายตายตาย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะเดี๋ยวมึงยิดได้นะมา
อันนี้คือแร่อะไรคะเนี่ย ถ้าเกิดเราขุดแล้วจะได้อะไรอะอ๋อ ก็คือเป็นแร่ Ender Pearl เอง ช่วยด้วย monster เยอะมาก oh my god oh my god เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน <laughs> โอ้โอ้โอ้มันมากันเยอะเหลือเกินทุกคนหมิวว่าหมิวปรับเป็นในนี่ดีกว่านะคะ ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟดีกว่าไหม เพราะว่าแบบ survival อย่างนี้หมิวตายแน่ๆนะคะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวปรับเป็นครีเอทีฟก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคนะคะ อันนี้มันเป็นโลก The End นะคะ เป็น mod ตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากได้เนี่ย เดี๋ยวหมิวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเนาะ โอ้โหดูดิ มีแบบต้นไม้หลายสีเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ใครที่มาก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ซึ่งโอ้โห มีอะไรบ้างคะเนี่ยที่นี่ เดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆดีกว่านะคะเผื่อจะเจออะไรไอตรงนั้นคืออะไรคะเนี่ยมันเหมือนเป็นศาลาที่ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แล้วก็มีตรงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูดีกว่ามันคืออะไร เหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆกับวิหารหรืออะไรสักอย่างนะคะหมิวก็ไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราจะลองขุดไปดูดีไหมเผื่อมันจะเจอแบบอะไรข้างใน เอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วจะสร้างมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีอะไรนะคะอ๋อก็เป็นแบบสิ่งก่อสร้างเนาะไหนลองดูซิมันจะมีม็อบอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะคะโอ้นี่ไงเป็นไข่ที่แบบสีแบบแฟนตาซีมากนะคะฉูดฉาดโอเค เดี๋ยวเราจะเรียงออกมาทีละตัวเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นซอมบี้นะคะ ซอมบี้ที่เราเจอเมื่อตอนแรกเลยนะคะโอ้มีแบบครึ่ง Enderman ด้วยนะ อันนี้อะ Endermite คืออะไรอะ เฮ้ย อะเดะ เหมือนตัวนั่นเลยอะไอหนอนอะไอหนอนที่มันกระดุกกระดุยอะทุกคน รู้สึกว่าจะวาร์ปได้ด้วยนะ แล้วมันอ้วนมากเลยอะชื่อแต่ละตัวก็อ่านโคตรยากเลย ไม่รู้อ่านยากหรือว่ากูอ่านไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอ้อันนี้เป็น Enderman นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เคยเจอนะ เอามันกัดกันด้วยอะเมื่อกี้ อันนี้ Ender Pig นะคะ มีหมูใน The End ด้วยเหรอเนี่ย โอ้เป็นหมูสีม่วงๆนะคะ วาร์ปได้ไหมคะ อยากรู้มันวาร์ปได้ไหม โอ้ วาร์ปได้นะคะ โอ้สุดยอดไปเลยนะตัวเนี้ย Ender Squid นะคะปลาหมึกเหรอ ทำไมมันเดี๋ยวนะ โอ้เป็นปลาหมึกนะคะ เป็นปลาหมึกที่อยู่ในโลก The End นะคะ อันนี้ Terminal 21ป่ะคะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะมันห้างนะคะไอตัวนี้แหละที่มันไล่กัดเราเมื่อตอนแรกนะคะแค้นมาก มันคืออะไรอะรูปร่างเหมือนมังกรนะคะ แต่ว่ามันก็แอบคล้ายๆกิ้งก่า คล้ายๆอีกัวน่านะคะ <laughs> ปากแหลมๆไม่แน่ใจคือตัวอะไรนะคะ อันนี้ End Troll นะคะ เป็นตัวสีฟ้าๆที่มันจะโจมตีแรงๆนะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ Ender Phantom นะคะ ว้าวก็ประมาณนี้ มาดูเซตนี้กันบ้างดีกว่านะ มันจะมีตัวอะไรบ้างนะคะผู้ชม มาดูกันที่ตัวแรกเลย อันนี้ The Watcher นะคะ The Watcher ถูกไหมอ่านถูกปะ <laughs> ไม่แน่ใจคล้ายๆกับพ่อค้าที่จูงลามะนะคะ โอเค อันนี้ slime นะคะ Terminal มาอีกแล้ว <laughs> Terminal Slime โอเคนะคะ ก็สีออกเข้มๆนะ อันนี้อ่ะ End Nightmare หน้ามันก็จะออกแบบว่ายิ้มๆนะคะ แล้วก็ถือดาบด้วยคล้ายๆ Wither Skeleton นะคะ อันนี้อ่ะเป็น Ender นะคะใครที่ชื่อ M ก็กู Ender อะ <laughs> ไรอย่างงี้นะจริงๆมันต้องเป็น Ender ถูกไหมอันนี้เป็น Ender Guardian นะเอ้ย เดี๋ยวนะใน The End มี Guardian ด้วยเหรอ อันนี้เป็น Purple Golem นะคะ เป็น Golem สีม่วงเนาะมี Golem อย่างนี้แสดงว่าที่นี่มันต้องมีหมู่บ้านมีซีแน่ๆนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยเจอนะคะ มีผึ้งด้วยนะคะผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นผึ้งหรือตัวต่อนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวต่อมากกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้คือ End Spirit นะคะ มันคือตัวอะไรอะผีเหรอ ใน The End มีผีด้วยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือนางฟ้าหรือตัวอะไรนะคะ หรือมันคือยุง เราลองมาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ชื่อมันบอกว่าเป็นวิญญาณนะคะ ซึ่ง มันก็ดูเป็นวิญญาณดีนะ Purple Minion นะคะ Minion ต้องตัวสีเหลืองไม่ใช่เหรอ เราโอ้เอ้ย warp โอ้โห warp เร็วมากเลย มันเหมือนมีคำว่า Open ด้วยนะ แต่ว่าหมิวกดไม่ทันนะคะ มัน warp เร็วมาก มาถึงตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็น Mystical Enderman นะคะ เป็น Enderman ที่มีความลึกลับอะไรอย่างนี้นะคะอู้ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ <laughs> วุ่นวายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า นอกจากนี้เนี่ยมันยังจะมีแร่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เป็นแร่ที่สามารถไปทำเป็นพวกชุดเกราะหรือว่าเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเนื้อหมู เนื้อหมา เนื้อกาเพิ่มมาใหม่ แล้วก็มีซุป แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่เห็นไหมเราสามารถไปทำเป็นพวกชุดเกราะหรือว่าเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง craft เป็นชุดเกราะมาใส่ดูดีกว่า อยากจะรู้ไงว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเลิศอยู่นะ <laughs> ก็คือเลิศอยู่นะ สีเสืออะไรก็คือแบบแซบนะคะโอ้ตกใจนึกว่าตัวอะไร อุ้ย Guardian มันปล่อยไอ้นี่มาด้วยนะคะ คล้ายๆกับไอ้นั่นเลยที่มันเป็นกล่องอะ่ะโอ้เดี๋ยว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 โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างแบบชุลมุนวุ่นวายมาก <laughs> อะไรเยอะแยะนักหนาวะเนี่ยโห อันนี้ขวานอะไรคะเนี่ย 14 attack damage เลยเหรอ เอ้ย ก็โหดดีนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอามาดูดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวเราลองไปตีไอตัวนั้นดูดีไหมไอตัวฟ้าๆนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ มา ต้องมาเจอไอขวานนี้หน่อยแหละ ตั้ง 14 damage เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูหน่อยสิหึดมาก เรียบร้อยนะคะ ไม่ drop อะไรให้เลย เดี๋ยวเราลองมาสำรวจในนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรายังไม่ได้เข้ามาดูใช่ปะโอเค เดี๋ยวลองลงไป อู้ เหมือนข้างในจะมีเป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวลองเปิดกล่องดูหน่อยซิมันจะมีอะไรนะคะ มีเป็นเพชรนะคะ แล้วก็มี emerald นะคะ แล้วก็กล่องเนี้ย ก็ emerald เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค เออลืมบอกไปไอ้แร่นี้เราสามารถไปทำเป็นพวกแบบว่าเป็นบล็อกได้ด้วยนะคะ ใช่เราสามารถไป craft เป็นบล็อกได้นะคะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเหมือนมันจะมีบันไดให้เราสามารถขึ้นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกรง spawn เนาะอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อยนะคะ อยากจะรู้ว่าข้างบนมันจะมีอะไรนะคะ โอเค แล้วก็โอ้มีขึ้นไปอีกด้วยนะ เจอกรง spawn นะคะ โอเค เป็น spawn ไอตัวเนี้ยวิญญาณอะไรสักอย่าง แล้วก็มีกล่อง แล้วก็โอ้มีเพชรแล้วก็พลุนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ กับการพามาดูโลกของ The End ใหม่นะคะ ที่มีม็อบโหดมากนะคะ ทุกคนใครที่อยากเล่นก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้หมิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผู้ชมบ๊ายบายค่ะ